พระสูตรแรกหากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัด ทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น ใครทำได้สี่ฐานะนี้จัดว่าเป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลก วิธีที่สองพระองค์ตรัสกับพระอานนท์เรื่อง อนุสติฐานที่หกคือสติอธิษฐานการงาน นะ แค่เราเนี่ยตั้งใจทำงานพระองค์ก็เรียกว่าเธอเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะแล้ว นะ เอาใจจดจ่ออยู่กับการทำงานจิตเคลื่อนออกไปรีบละความเพลินเอากลับมาที่การทำงาน นะเรียกว่าสติอธิษฐานการงานนะตรัสไว้กับพระอานนท์ อย่างที่สามการทำงานใดๆก็ตาม ให้กระทำด้วยการละ ความคิดสามอย่างกามพยาบาทเบียดเบียน คือตัวสัมมาสังกัปปะที่ตรัสไว้ในมรรคมีองค์แปดข้อที่สอง ซึ่งถ้าใครทำได้ตรงนี้ พระองค์ตรัสว่าถ้าพระองค์เข้าไปในหมู่ชนใด หมู่ชนนั้นมีการมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรัก เข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำพระองค์มั่นใจได้เลยว่าหมู่ชนนั้น จะมีการละธรรมสามอย่างคือละกามพยาบาทเบียดเบียนและมาเจริญธรรมสามอย่างให้มากคือหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียน สามเหตุนี้นอกจากจะเป็นเหตุให้เกิดปัญญา นะปัญญาเร็วปัญญาแล่นปัญญากล้าปัญญาไพบูลย์แล้วจะเป็นเหตุให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีของหมู่คณะ นะ เพราะนั้นตรงนี้คือเหตุปัจจัยที่ถูกต้องนะในการทำงาน นั้นในเรื่องต่างๆทุกเรื่องที่เราอยากจะทราบค้นคว้าได้ใน พุทธวจนะนะธรรมวินัยที่พระตถาคตตรัสไว้จากพระโอษฐ์ของพระองค์เอง